ก็สวัสดีครับอ้าวไม่อันนี้ไม่ไม่
อ่ะเต็มรางวัลเราถามจริงๆเราเบื่อการรับรางวัลหรือยัง
ถือถือถือว่าเป็นเกียรติมากเพราะว่าจริงๆแค่แค่ได้ร่วม
อ่า
list กับคนเหล่านี้อ่ะมันก็โหเป็นเกียรติมากแล้วทุกคนเป็นตัวท็อปมากๆ
อ่าฮะ
พี่อยากรู้ความรู้สึกที่เดินไปหยิบไปหยิบรางวัลตัวนี้ออกมาเป็นไงบ้าง
โอ้มันมันมันรู้สึกว่าขอบคุณจริงขอบคุณตัวเองอ่ะตอนนั้นอะที่เดินขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าเออที่เราพาตัวเองมาครึ่งทางแล้วแฟนคลับพาเรามาครึ่งทาง
อ๋อ
การรับรางวัลในทุกๆเวทีมันมีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตลอดเลยมันไม่รู้ว่าทำไมมันตื่นเต้นแต่ว่ามันแบบ
อ่า
คือทุกคนดูจริงจังมากเนี่ยหรอวะทุกคนเดินไปแบบว่า รับอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าเออเออมันมันมีความมวลนั้นอยู่
อ่า อ่า
ที่ที่แบบทุกคนเป็นคนที่มันมีเกียรติได้รับสิ่งนี้ทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีความเกรงตรงนั้นอยู่ประมาณหนึ่ง
อ่า อ่า
ไม่ย้อนกลับไปวันที่เราทำเพลงเราคิดว่าเราจะต้องได้รางวัลเราเตรียมไหมว่าเราจะมีสคริปต์ยังไงหรือจะต้องพูดยังไงหรือทำหน้ายังไง
มี speech ไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเริ่มคิดตั้งแต่วันนำเพลงเลยเหรอ
มันต้องมีการเตรียมพร้อมไหมว่าเราต้องได้ยืนตรงนั้น
เออ
ไม่ไม่จริงๆพูดตามตรงเลยไม่เคยคิดเลยแล้วก็
อ่าฮะ
จริงๆนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เกินความคาดหมายก็ใช่เกินเกินความคาดหวังไปเยอะมากแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกเลยก็คือ
เกินฝัน
เราได้เห็นเลยศิลปินทุกคนอ่ะใน list อ่ะก็คือแบบโหเก่งๆกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมันเป็นการย้ำเตือนมากกว่าว่าเรามีความสุขแค่ไหนตอนที่เราทำงานแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับเองมากๆ
อ่า อ่า อ่า
การทำเพลงในยุคนี้มันยากไหมเจเพราะว่าแต่ละคนค่อนข้างมีสไตล์แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัว
เออผมว่าตลาดมันกว้างขึ้นก็จริงแต่การที่เราจะแบบ break through หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีความยากของมันอันนี้ถ้าคนคิดว่าโอ๊ยฉันจะแบบจะดังหรืออะไรเงี้ยแต่ผมให้มองว่าการทำเพลงการทำศิลปะมันคือความสุขมากกว่า
อ่า อือฮึ
แล้วมันอาจจะไม่ต้องไปแข่งกับคนในตลาดเราไม่ต้องพยายามแบบทำเพลงฮิตหรืออะไรแต่เราทำเพลงแบบเราแล้วสุดท้ายถ้าเพลงเรามันเป็นของเราจริงอ่ะมันจะแตกต่างในตลาดด้วยตัวเอง
อืมอะไรที่มันทำให้เราลองว่ามันเป็นเพลงเราเพราะว่าเจฟมันค่อนข้างที่
เพราะไม่มีเงินกันตอนนั้น
อะไร
เส้นทางเส้นทางเส้นทางการเดินทางเราค่อนข้างที่จะยาวนาน
ผมพูดพูดไปแล้ว ใช่ใช่จริงๆตอนนั้นอันนี้พูดจริงๆเลยคือเริ่ม produce เพราะไม่มีเงินจ้างเขาทำก็เลยต้องทำเองทุกอย่างก็เลย
อ่า
produce เป็นเขียนเนื้อเองเขียนเมโลดี้เองเพราะว่าไม่มีเงิน แต่มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อการเขียนเพลงเองมันไม่ได้ยากนี่หว่า
อืม
มันมันแค่เราต้องเอาตัวเองออกมาแล้วกล้าที่จะเขียนมากกว่าไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองยังไง
อืม
เออ
และ goal ของเจฟมัน
มีไหม
การเป็นศิลปิน
ผมว่าจริงๆมันเป็นความฝันผมเสมอว่าอยากทำ world tour เนาะซึ่งตอนนี้มันก็ค่อยๆ
อ๋อ
อืม
เราก็เริ่มเดี๋ยวจะมีเฟสสองที่เราไปในเอเชียที่เมืองที่เราไม่ได้ไป
อ่าฮะ
แล้วก็อาจจะมีไปในโซนที่เป็นแบบโซนยุโรปหรือโซนอเมริกาบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องรอติดตาม
อะไรที่มันทำให้เจฟ มีความประสบความสำเร็จมาวันนี้
ที่พี่สื่อไงครับ
โอ้ยอยู่เป็นอยู่เป็น
ปากหวานมากเลยอ่ะ
ตัดแบ่งตัดแบ่ง
อ่ะเป็นยังไงบ้างอะไรที่รู้สึกแบบว่าเราไม่ท้อแท้ระหว่างทางเพราะบางคนรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ดังก็ไม่ทำดีกว่า
ครับผม จริงๆผมเป็นคน obsess กับการร้องเพลงมาก
อ่าฮะ
ไม่มีใครรู้เลยคือที่ผมเล่าคือเรื่องจริงคือเมื่อก่อนอ่ะผมร้องผมชอบร้องเพลงจริงแต่เพื่อนผมไม่ชอบไง
อ่ะ
รำคาญ <laughs> ก็คือแต่เรา obsess กับมันมากจนเรารู้สึกว่าต่อให้เราไม่ทำอาชีพนี้เราก็ยังร้องเพลงเหมือนเดิม
อ่า
มันคือความสุขในตอนที่ทำมากกว่าความสุขตอนที่เราได้ feedback มามากกว่า
อืม
แต่พอวันนี้เราประสบความสำเร็จเราเคยมองย้อนกลับไปแบบว่าถ้าตอนนั้นเราเราทิ้งหรือตอนนั้นเราแบบ
เออเราหยุดลงกลางทาง
หรือวันที่หรือวันที่น้องด่าเราที่เราร้องเพลงในห้องน้ำแล้วมันเสียงดังอ่ะ เออ
ก็จริงๆก็รู้สึกเนี่ยตอนนี้มองเงยหน้าในใน stage เออขอบคุณเนาะที่เราไม่ไม่เลิกล้มไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วหวังว่ารางวัลนี้มันจะเป็น inspiration ให้กับ วันนี้มีน้องๆศิลปินมาที่เป็นศิลปินใหม่ๆด้วย
อืม
หวังว่ามันจะเติมไฟให้เขาเนาะในการทำงานเพลงที่แบบตัวอยากจะทำมาตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนรู้สึกว่ามันยากมันไม่มีใครมาบอกไงว่าต้องทำยังไงไปต่อยังไงอะไรเงี้ยเออมันแค่ว่าเราใช้ความรักนำไป
อ่ะแล้วถ้าคนถามว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเจฟจะบอกน้องๆยังไงบ้างเวลาน้องถาม
เออ มันใหม่ ฮะ
เวลาน้องๆถามว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จอย่างพี่เจฟเราจะมีแนะแนวยังไง
ผมว่ามันไม่มีคำว่าประสบความสำเร็จอย่างใครหรอกประสบความสำเร็จอย่างเจ๊ประสบความสำเร็จอย่างนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีแต่ความว่าประสบความสำเร็จแบบที่ตัวเองจะประสบความสำเร็จเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถ copy ใครเพื่อให้เราประสบความสำเร็จได้เราต้องเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดมันถึงจะประสบความสำเร็จได้
แต่สมมติถ้าเขามาขอคำแนะนำแบบว่าเอ้ยเขาแบบเขาเจออย่างเราที่แบบมีคนบอกว่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาว่ายังไง
เขาอยากเป็นเหมือนพี่เจฟ
ผมว่าหาตัวเองให้เจอแล้วก็หางานศิลป์หา experience ที่เราเจอมาในชีวิตอะเอาออกมาเขียนเขียนสิ่งที่อยู่ในใจแล้วก็อย่าพยายาม ไปทำให้มันเหมือนแบบเหมือนใครบางคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรตามกระแส
ปี
เออไปอย่าไป copy เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมันเป็นตัวเรามันจะมี sound อะไรหลายอย่างอย่างผมเงี้ยตอนเด็กๆแม่บ้านชอบเปิดเพลงหมอลำเงี้ยลูกทุ่งเงี้ยมันก็มี sound พิณ sound อะไรบางอย่างในเพลงคือมันมันเป็นอะไรที่
อ่า
unique เพราะเราโตมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอะสิ่งที่สุดคือเอา sound ที่มีอยู่ในตัวเอามาเขียนเพลง
อ๋อนึกว่าเจฟจะไปหมอลำ
อ๋อก็
ไม่แต่สงกรานต์เราก็เต้นให้ดีอยู่นะ
อาจจะ ก็
สงกรานต์มาเต้น
ไหนๆพี่ลำไยเขามาประกาศชื่อให้เราแล้ว
อ่า
จะมี collab กันเหรอ
ของจริงของแค่
featuring กันไหมมี featuring ไหม
วันนี้เซ็นเซอร์ยากมากเพราะว่าไม่รู้จะร้องท่อนไหนเลย
อ้าว
เราอยากจะแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากเป็นนักร้องยังไงบ้าง
ครับ จริงๆก็อยากให้ คือมีความสุขต้องถามตัวเองว่ามีความสุขกับการทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่าเราเรามีความสุขจนเรารู้สึกว่าหยุดไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามีความสุขตรงนั้นอะทำไปเถอะแล้วก็เรื่อง feedback เรื่อง reward เรื่องอะไรเงี้ยมันเป็นหน้าที่คนอื่นหน้าที่ของเราแค่ทำงานให้มีความสุขทำงานที่ดีก็พอ
อืม
เจฟอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
อ่ะ
มันขึ้นหน้าเหรอ คอนเสิร์ตที่ผ่านมาหลายคนจับจิ้นกับนนท์
ครับผม
มีการแตะตัวมีการแบบ
มันยังไงล่ะเอ็นอ่า
มันยังไงบ้างมันยังไงบ้างมันมันเป็น feeling หรือว่ามันแบบเคิร์ฟหรือมันยังไง
มันเคลิ้มไหมมันเคลิ้มไหม เออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน มัน
ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ไงแต่คือจริงๆผมอยู่กับนนท์อ่ะมันก็คือนนท์นนท์ไม่ใช่ ไม่คือคืออย่างที่บอกบอกในคอนเสิร์ตก็คือนนท์อ่ะเป็นคนที่เวลาผมหันไปอ่ะมันจะคอยอยู่ตลอดมันจะคอยรับเราตลอดอะไรเงี้ยไม่ปล่อยให้เราเหงา
อ่าฮะ อ่า support support
เออเวลาเล่นมุกอะไรอะไรเงี้ยหรือเขาเล่นมุกมาอะไรเงี้ยเราคอยรับส่งกันตลอดผมรู้สึกว่าเออเหมือนพออยู่ตอนนั้นเรารู้สึก safe แล้วก็ นนท์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานมากๆคือผมเนี่ยอาจจะอยู่แบบสิบปีก็จริงแต่สิบปีแล้วมันหายไปแล้วมันหลายปีอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่นนท์คือเขาอยู่มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบเออผมได้ได้
อ่า
inspiration จากเขาเนาะแล้วก็เหมือนมีเพื่อนที่เราสามารถคุยแล้วเราเข้าใจกันได้ในในบางมุมที่บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเลย
อ่า
หรือว่าอยู่กับเขามากมันเลยทำให้เจฟปลดล็อกไปทุกอย่างอยากไม่รักไม่ต้องมาแคร์เราก็ต้องเต้นตามนนท์
นี่เขาเรียกว่าชงจิ้นนะเนี่ย
เออ
ต่อไปเออยังไงบ้างมันปลดล็อกมา
ไม่ ตลกมากแต่ว่าเออจริงๆอะเราอยากทำโชว์ที่มันแบบว่าเราได้ออกไป explore เพราะเราจะไม่ค่อยเห็นนนท์เต้นเราก็ไม่ค่อยเห็นผมเต้นหรือเปล่าวะเออแต่ว่า
อ่า
อ่า
ไม่ค่อยเห็นผมเต้นเท่าไหร่
อ่าฮะ
แต่เหมือนแบบพอเรามาเจอกันอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเคยทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มาแล้วเราทำสิ่งใหม่ๆบ้างไหมอะไรเงี้ยคนคนอาจจะอยากเห็นในมุมที่มันแบบไม่เคยเห็น
อ่า เออ แต่จริตอะแต่จริตเรามันก็จะล้ำมากจริตเรามันได้มากเลยนะ
หรือจริงๆคนไม่ควรเห็นมั้งมุมเนี้ย
เออ
เฮ้ยมันดีมันดีมันดี
มันไปแล้วเจฟ มันไปแล้ว
อ๋อมันไปแล้วใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วคนก็ว้าวกับสิ่งที่รู้สึกว่าอ้าวเจฟเจฟคือครูไปไหน
เออมันไม่เคยมีอยู่นะพี่
เออ เอ้ย
ผมพยายามจะคีปคูลอยู่แต่มันไม่เคยได้สักครั้ง
เออเรารู้ตัวไหมเวลาเราพูดถึงเรื่องกับนนท์เนี่ยเราเสียอาการอยู่
พอแล้วเหรอ
อ่า
พวกคุณสองคน
นี่
ไหมว่าแฟนๆเขาจับเออเขาจิ้นคุณมากนะ
จงใส่ไว้มาหลายคู่แล้วนะคะ
เอ็นเจไงมาแล้วไง
คือ คือผมผมพูดเสมอว่าหน้าที่จิ้นเป็นหน้าที่แฟนคลับ
อ่า
เออ มันเราเราแค่ไม่ใช่
แต่เรามีที่เสิร์ฟไง
เราแค่เราแค่ใช้ชีวิตของเราเป็นธรรมชาติก็พอ
อ่ะพี่พี่ถามนี่ก่อน
คุณเป็นอย่างนี้เหรอสองคนอ่ะ
ใช่คือผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ทุกวันนี้สบตานนท์มีแบบเขินไหมมีเขินไหม
แล้ว
พี่
มีเขินป่ะจ๊ะจริง
ไม่งั้นพี่ถามว่าเราได้เราได้มองลอดแว่นเขาไปไหมว่าสายตาเขาเป็นประกายยังไง
ไม่ค่อยเห็นตลับแว่นมันสิบอันมันสลับเปลี่ยนได้หมดใช่
อ๋อ
ไม่มีครับพี่
แต่เขาส่งมุกอะไรมาเจฟรับหมดรับจบที่เจฟนะ
เออมันผมชอบไงเออ
ชอบนนท์
ชอบนนท์เหรอ
ไม่ชอบมุกที่เขาเล่น
อ๋อนึกว่าชอบนนท์
พี่หิวก็หิวกาแฟเดินไปซื้อตรงนี้ได้
เจฟเลี้ยง
เออ
เจฟเลี้ยงกาแฟมา
เออเมื่อกี้พี่ไม่ได้กินกาแฟพอดีเลย
เออก็คือเข้าใจมันเป็นคนแบบเซนส์ใกล้ๆกัน
เออ
อ๋อรู้คือคือรู้ทันกันอย่างนั้นเหรอเจฟ
อะไรแบบนั้นเลย
หรือว่ามันเป็นคนประเภทเดียวกัน
คนแบบคนดีๆเหมือน
เออ
อ่า
กันคนดีๆ
แล้วพวกบนเวทีนี่มันมันมันสดไหมหรือยังไงหรือว่าส่งให้กันโบ๊ะบ๊ะเลย
เตรียมกันเลยยังไงหรือว่า
เตรียมกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นมุกสด
สะกิดกันไหมว่าเออเดี๋ยวขึ้นไปอย่างนี้นนท์
อ๋อไอซ้อมท่าเต้นอะซ้อมแต่มุกก็ไม่ได้ซ้อมเท่าไหร่
อ่า อ่า
ส่วนมากสดอะไรเงี้ย
อ่ะพอมันเกิดกระแสมาเราได้ปรึกษา
ได้คุยกันไหมกับนนท์
พูดไหมว่าเออมันยังไง
ปรึกษาหา solution เหรอ
ไม่ถามถาม
ฮัลโหล
เราควรจะไปต่อไหม
มึงทำไงดีวะอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าไป
เออเราจะไปต่อดีไหม
ไปต่อ
ไม่มีไม่มีเราก็ธรรมชาติของเราคือผมผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากเห็นความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้า
อ่า
อ่า
เราไปคิดเรื่องเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าเราไปพะวงหรือไป
อ่า
อ่า
ไปอะไรอย่างเงี้ยเออผมรู้สึกว่าให้มันเป็นธรรมชาติไป
แล้วแล้วลุคคู ลุคคูของเจฟจะได้เห็นกันอีกไหม
ก็เห็นอยู่เรื่อยๆผมก็เท่เมื่อกี้ตอนเดินไปรับรางวัลก็สะดุดอยู่
อ่า
เออเราก็มีสะดุดอะไรอะผมอะ
อ่า อ่า
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรื่อง
ดราม่า
ครับ
เรื่องดราม่าในคอนเสิร์ต
ขออนุญาตถามการเออวัน
ครับผม
ดราม่าเพลงเรา
น้องเออน้องไบรท์ไบรท์ไบรท์เพื่อนเรา
อ่า
ครับ
กับน้องไบรท์เป็นไงบ้างคนคนไปโฟกัสเรื่องเรื่องนี้เรื่องการร้องเพลง
จริงๆคือต้องบอกว่า Element ในโชว์มันมีหลายอย่างมากๆที่มันแบบอยู่ดีๆผุดเพิ่งผุดขึ้นมาอะไรเงี้ยอย่างผมร้องเพลงกับไบร์ทมันมีบางเพลงที่แบบเพิ่งมีต่อหัวออกมาเพราะฉะนั้นบางทีมันแบบโอ้มันมีหลายอย่างน้อยสักการขึ้นคอนเสิร์ตมันเยอะมากๆเพราะฉะนั้นผมว่าคือแต่ว่าผมอะไบร์ทเป็นคนที่พยายามมากมีคน
อ่า
passion มากผม มันนัดตลอดว่าเอ้ยพี่มาท่อนนี้เดี๋ยวผมจะอย่างนี้ได้ไหมพี่แบบอันนี้นะคือ
อ่า
อืม
cheer up น้องตลอดแล้วก็ติดตามผลงานน้องตลอดเพราะว่าผมว่าไบร์ทก็เป็นในแบบที่ไบร์ทดีที่สุดและไบร์ทก็จะเป็นแบบดีที่สุดเพิ่ม
อืม อืม
คือเรายืนยันว่าเขาก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่แล้วเลยเพราะบางคนบางคนจะมองว่าดูเขาเหมือนกับแบบไม่ซ้อมอ่อน
เต็ม ที่ อ่อนซ้อมอะไรเงี้ย
ไม่พี่พี่เอ่อมันมันอาจจะมีหลายๆคลิปอย่างเช่นแบบว่ามาถอด in-ear อะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่า in-ear ผมก็ไม่มันไม่นี่เหมือนกัน
มีปัญหา
ไม่ปัญหาอืม
ใช่มันไม่มีปัญหาอย่างเช่นแบบ delay บ้างหรือว่ามัน noisy มากๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
มันก็มีบางมุมอะไรพวกนี้เหมือนกันที่บางทีมันเป็น technical problem ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเองวันแรกผมวันสองผมติดอยู่ในราง
อืม อืมอ๋อเออ
ข้างล่าง
อ่า
และ safety หลุดก็มีมันมันมันมีอะไรพวกนี้
อ่า
อาจารย์เรายืนอยู่ข้างหลังใช่ไหมเราขึ้นอ่ะ
เกิดขึ้น ผมยืนอยู่ตรงกลางเลยแล้วบอกว่ากลางมันเลย
เออ
แล้วผมก็ถอยมาอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
เออเพราะฉะนั้นอ่ะมันมันมันมีหลายอย่างมากที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้เราไม่สามารถพูดออกมาได้
อืม
แต่ว่าเจฟก็ได้รับกระแส
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงเพราะว่ามันเป็นวันแรกอีกวันเขาจะต้องขึ้นเวทีอีกอะไรอย่างเงี้ย
น้องยังไง
ไบร์ทเป็นคนเข้มแข็งมากนะไบร์ทเป็นคนที่แบบคือแบบเฮ้ยพี่แบบผมทำได้พี่ผมทำให้ดีขึ้น
อืม
ในวันที่สองไบร์ทร้องดีขึ้นแบบมากๆ
อืม
น้องน้องได้มาปรึกษาพอหลังจากวันแรกว่าเขาได้มาปรึกษาไหมว่าเอ้ยเพลงยังไงพี่
มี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 เราก็มีแบบมีปรับปรุงมีแบบว่าเฮ้ยแบบอันนี้ยังไงอะไรเงี้ยเออผมก็รู้สึกว่าเออน้องมันมันตั้งใจมากๆ
เออ ถ้าในฐานะของขอโทษนะในฐานะคนที่เป็นเจ้าของเพลงพอเราได้ยินเขาร้องแบบ
ผมว่าทุกคนคือผมไม่เชื่อว่ามีเวอร์ชันที่ดีที่สุดเวอร์ชันเดียวผมไม่เชื่อว่า
อืม
อืม
เวอร์ชันผมมันคือดีที่สุดทุกคนมีรสนิยมในการฟังเพลงที่แตกต่างกันเพราะผมไม่อยากจะมาจ้าว่านี่คือดีไม่ดีเพราะฉะนั้นเออมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนมองว่าอันนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบมากกว่า
อืม
ในคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยเราเราเราคิดว่าเราซ้อมกันเต็มที่มากแค่ไหน
โอ้เต็มเต็มที่ถ้าจะนอนที่ห้องซ้อมแล้วนะฮะ
อ่า
อีกนิดนึงจะนอนที่ห้องซ้อม
ไม่แต่ชุดเราดูเตรียมนอนเหมือนกันนะ
พี่พี่หลบตรงนี้นะพี่เอาอันนี้ไปไปรวมกันเป็นก้อนเดียว
อ๋อเจฟจะได้กาแฟว่ะไปเร็ว
เจ๊ห่วงความรู้สึกของไบร์ทไหมครับว่าค่อนข้างโดนหนักเหมือนกันทั้งแบบว่ากระแสวิจารณ์แล้วก็คอมเมนต์
จริงๆจริงๆเป็น จริงๆจริงๆผม หนึ่งก็คือเป็นห่วงแล้วก็แต่เชื่อเชื่อมั่นว่าไบร์ทเป็นคนที่เข้มแข็งมากเพราะฉะนั้นผมผมเขาก็ต้องแบบเต็มที่ในในทุกๆ งานเข้าไป
แต่ในสิ่งที่แต่ในสิ่ง
ไม่ ไม่ไม่ให้กับให้การให้กำลังใจเขายังไงตอนนั้นจากรอบวันแรกที่แบบเขาเจอปัญหาหนักพอวันที่สองต้องขึ้นเวทีกับเราอีก
จริงๆผมผมเชื่อว่าบางทีอ่ะการพูดอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ไปช่วยอะไรอะไรเงี้ยเพราะผมผมแค่มองตาเขาก็รู้แล้วว่าเขาพร้อมที่จะแบบพัฒนาขึ้นไปอีกปรับปรุงขึ้นไปอีกเพราะว่าอย่างที่บอกคือ technical problem เรา
อ่า
ช่วยอะไรไม่ได้
ได้อ่า
วันแต่วันนี้ตอนจบ โชว์พวกคุณก็ระบายความรู้สึกกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่คือผมไม่เชื่อว่าทุกคนอ่ะเราเราเป็นนักร้องนะเราไม่ใช่ machine นะ
อ่า
บางทีมันมีแบบผมเนี่ยไอ้ลืมเนื้อเนี่ย ประจำ
อ่า
ร้องเพี้ยนมั่งนู่นนี่มั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าเราสุดท้ายเราคือมนุษย์เราไม่ใช่เราเรา เราไม่ใช่แบบว่า machine ที่แบบเป๊ะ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 อะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าเออใครก็แบบสามารถแบบ
ไม่ไปได้อ่า
adjust ตรงนี้ได้แต่ว่าแค่ว่าเรารับมือกับมันไงแล้วเราทำให้มันดีขึ้นยังไงมากกว่า
พลาดกันได้ แก้ปัญหายังไง แต่ว่าได้เห็นความตื่นเต้นของเขาไหมฮะกับการขึ้นโชว์
ผมว่าทุกคนตื่นเต้นนะ
อืมอืม
ผมตื่นเต้นมากนะเอาจริง เพราะว่าทุกคนอ่ะมี sequence โชว์กันแค่ สี่ เพลง เราต้องทำให้สุดในทุกๆ sequence เพราะฉะนั้นอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะตื่นเต้น
เต้น
ตื่นเต้นแล้วก็มันมีอะไรหลายอย่าง เช่นว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยมันมี smoke อะไรเงี้ยตอน run through เข้าไปในคอเสียงจะมาไหมวะ
อ๋อ
อ่า
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ่า
ใช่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 
จะมีอีกไหมคะหลายคนถามว่าสี่คนจะมารวมตัวกันอีกไหมคะ
เดี๋ยวโทรหาทอยกันว่าทอยมันจะออกจากถ้ำเมื่อไหร่อีกทีนึง
<laughs>
เออต้องต้องถามผมต้อง
เออเราต้องให้เพื่อนใช้เงินเยอะ
ผมใช่ผมต้องไปแบบเปย์ดิเปย์เปย์ในเกมเลยอะไรเงี้ยเพื่อให้ออกมา
อ่า
แต่ว่าอย่างที่บอกคือแบบติดตามผลงานแล้วก็ หวังว่าจะได้เห็นผลงานพวกเขาจริงๆอ่ะมันมันเป็นความรู้สึกที่จริงมากๆแล้วเรารู้สึกว่าแบบทุกคนควรค่ากับความรัก เพราะฉะนั้นก็แบบว่า รอรอผลงานทุกคนมากๆ
ๆเหมือนวันนั้นคือที่พอทอยก็คือเจนขึ้นมาทันทีว่า
คือผมอะ sentimental กับทอยอยู่แล้ว เพราะว่าทอยบอกว่าเออกูไม่ทำเพลงแล้วกูแบบไปเบื้องหลังแล้ว ไม่ได้พูดอย่างจะร้องไห้แต่ว่าคือรู้สึกว่า มึงไม่ควรหยุดทำเพลงจริงเพลงมันเป็นแบบ
อืม
คือเขาคือ king ในในที่ของเขาจริงๆอ่ะแล้วแบบร้องเพลงอะไรมาก็คือทอย มึงเป็นนักร้องเพื่อนมึงจะเป็นโปรดิวเซอร์ก็ด้วยก็ได้ แต่มึงคือนักร้อง มึงต้องอย่าหยุดร้องเพลง ใช่ ใช่ จริง ๆ แล้วผมชอบด้วย ผมชอบฟังเปิดเข้าไปฟังบอกทอยมึงร้องโคตรดีเลยว่ะ อยากอยากฟังแบบเต็มๆเพลงอ่ะแบบทำให้ฟังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า มันดีจริงๆอะไม่อยากให้มันหายไปอ่ะเอออยากให้มันทำเพลงต่อไปเรื่อยๆนี่กดดันผ่านสื่อเลยนะเนี่ย
อ่า
ทำเพลงเพื่อนทำเพลงเพื่อน
จริงๆพอเขาพูดเสร็จแล้วเราลงไปคุยกับเขาไหมว่าเขาจะกลับมา
เออ
อ๋อผมผมยังย้ำต่อไปเรื่อยๆผมไปนั่งอยู่ห้องเขาแล้วผมบอกทำเพลงเถอะทำเพลงเถอะ
ตอบดูเหรอ
เอาไปไปกล่อมมือ
จนจนทอยบอกว่าเออกูทำแล้วกูทำแล้ว
อ่าโอเคค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.